วตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา ภาเวนัสทธาโสที ภวันตุเต
วันนี้วันพฤหัสที่ประมาณ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พวกเราได้มา ร่วมในงาน ครับผม พวกเราได้มาร่วมในงาน ทำบุญให้กับ คุณวสันต์ ภู่ทองที่ วัด ที่บ้านของคุณวสันต์ที่อยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการ
ฮัลโหลฮัลโหลสองสาม
ไม่ไกลจากวัดตำรุ
นะครับพร้อมแล้วตั้งใจกล่าวคำบูชาข้าพระพุทธถวายทานนะครับพร้อมแล้วตั้งนะโมพร้อมกันนะครับ